สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 17 หลังวันหวยออก วันนี้ถ่าย 2 คันนะครับ รีวิว 2 คัน Ford Fiesta ครับ ปี 2013 ปี 2013 เราขาย ราคาอะไรดีอ่ะ169,000 บาท เพราะปี 13 ถูกกว่านี้คงไม่ดี ภายในสวยๆนะครับ ลาย Top Circle เขาเรียกถูกเปล่าไม่รู้ Top Circle นะฮะลาย Top Circle ลายมนุษย์ต่างดาว ลาย Top Circle เบาะผ้านะลาย Top Circle ผมชอบนะ art ดี มันเป็นอะไรที่มัน art ดี สะอาดครับเบาะผ้าสะอาด อันนี้ภายในสะอาด แอร์แบ็กคู่นะครับ แอร์แบ็ก ABS เครื่อง 1.5 นะครับ เครื่อง 1,500 แอร์แบ็ก ABS สวยๆกันเลย สวยๆกันเลยผ่อน เดือนละ 3,200 บาท 169,000 บาท 3,200 บาท 6 ปีนะครับ 6 ปี ใครไม่มีรถ ยังทันนะครับ ยังทัน ใครยังไม่มีรถไปเที่ยวปีใหม่ที่เชียงใหม่ นะครับ ทันนะครับ ยังทัน ไมล์ 130,000นะครับ ไมล์ 130,000ไมล์ 130,000นะครับ Airbag ABS นะครับ ตัวนี้ Airbag ABS ของข้างพับไฟฟ้านะครับเฟต้าพับไฟฟ้าทุกคันครับ พับไฟฟ้าทุกคันกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก นะครับ <coughs> น็อตไม่ขยับ เฟต้าสมรรถนะดีอยู่แล้วครับ ส่วนใหญ่ไม่มีชน ไม่มีชน มีแต่ชลบุรี นะครับ เครื่องเนี้ยบๆเลยคันนี้เครื่องเนี้ยบมาก คันนี้เครื่องเนี้ยบมาก เครื่องเนี้ยบมาก รถเดิม เดิมนะฮะเม็ดอาร์คคมๆฝาโปรงเดิมๆฝาโปรงเดิมๆ เครื่องเนี้ยบมาก 1.5 นะครับ ตัวนี้ประหยัด ตัวนี้ประหยัดแน่นอน 169,000 บาท รถปี 2013 ขายถูกกว่านี้ก็ จะโดนด่าเอา ผ่อนเดือน 3,200 6 ปีนะครับ ค่อยๆแผ่น ไม่สบาย เป็นกันเยอะระวังนะครับ ใครเริ่มแล้วก็กินยากันไว้เลย ไม่งั้น เดี๋ยวจะแย่ นะครับ 169,000 บาท ผ่อนเดือนละ 3,200 บาท ก็ไม่แพงนะครับ 3,200 บาท <coughs> ข้างหลังเปิดให้ดูยังตัว5ประตูนะครับ เบาะพับได้ เบาะพับเก็บของได้นะครับ นะครับเดิมๆนะครับคมๆนะครับ ฝาท้ายไม่มีชน นะครับเดิมๆนะครับ ผ่อนเดือน 3,200 บาท 6 ปี 3,200 บาท 6 ปี ครับเครดิตดีก็ได้7 ปีนะ7 ปีจะ 2,000 2,600แต่ยาเลย6 ปีก็พอแล้ว 3,200 นี่ก็ถูกแล้ว ใช่ไหม มองข้างมีไฟเลี้ยวนะครับ 3,200 บาท 6 ปี 3,200 บาท 6 ปี 3,200 บาท 6 ปี ครับ ก็ยี่ห้ออื่นก็มีนะครับแอดมินให้ถ่ายหน้าเต็นท์นะครับ เพื่อเป็นความน่าเชื่อถือนะครับไม่ใช่มีมิจฉาชีพ <coughs> เราบอกนะครับก็คือในการจองนะครับ เราจะถ่ายเป็นวิดีโอนะฮะทำจองให้นะครับแล้วค่อยโอนตังนะครับ ครับผม ไม่ต้องโอนตังมาก่อนนะครับไม่รับ ให้จะจองปุ๊บบอกว่าจองนะครับ บอกว่าจองกับแอดมินมานะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำใบจองให้ทำใบจองอัดวิดีโอเสร็จพูดถึงกทรถคันนี้เสร็จ Ford Fiesta คุณดนัยจองมา 3,000 เราเขียนใบจองอัดวิดีโอส่งไปให้แล้วคุณดนัยค่อยโอนตังมาให้ นึกออกใช่ไหมครับ ตอนนี้มิจฉาชีพเยอะ หลอกเงินจองกันเป็นว่าเล่นนะครับ เงินจองต้องโอนเบอร์บัญชีเดียวนะฮะ8 4 ตัวลงท้ายนะฮะ ถ้าเบอร์บัญชีอื่นอย่าโอนนะครับ บอกคำเดียวเลยว่าโอนจองเบอร์บัญชีเดียวฮะ8888ลงท้ายครับ เบอร์บัญชีอื่นไม่ต้องจองนะครับบอกไว้เลยนะครับ บอกไว้เลย นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ